ถูกต้องครับ
ต่อกัน2ปอนด์
2 ปอนด์จ้ะ
นะครับ 17 กับ 19เด็กดอยโหดเหมือนกันน่าจะมันอ่ะ
17 10ถูกต้องนะครับ โอ้โห
เจาะยางคืนเหมือนกันนะครับ
เล่นของหนักๆครับอ้าวแล้วครับเตะขวามาทัพไทย พี่วัย19จากบุรีรัมย์ครับ อีสานใต้ครับ น้ำเงินนี่เพชรเอราวัณจากจังหวัดเลยอีสานส่วนเหนือก็โอ้ยสับศอกมาเตะซ้ายเข้าไปโอ้โหโจไม่ทันครับ
นี่ครับขวาก็เตะเจาะไปก็โอ้โหนี่ครับ เตะแล้วพยายามถีบครับทุบคืนครับกำปั้นแต่
ขยับเข้าหาล้วงลำตัวก็ยังพลาดเป้าครับ
ที่2นะครับ เพียงยกแรกนี่หมดยกแรกไปมียาฉีดมาแล้ว 50,000 บาทนะครับให้กับเพชรเอราวัณ มาดูว่าขยับเข้าไปเตะขวาวืดนะครับ
ยกนี้ต้องเดินจริงจังแล้วครับหาแล้วครับทิ้งหมัดขวายังไม่เข้าเป้าครับเพชรเอราวัณโอ้ชนะมานี่ 50,000 เป็นอย่างต่ำ
ฉีดมุมน้ำเงินครับ 50,000 บาทครับเจอแข้งขวามา
คู่นี้ดูลีลาการชกแล้วนะครับต้องบอกว่าจับตาดูดีๆนะครับโอกาส
เดินหน้าลุยต่อโอ้ยลูกนี้โดนจิ้มขวาแล้วเตะซ้ายเข้าไปครับ ยังไงก็ต้องเดินครับเพชรเอรา
ขยับเข้าไปเบียดเข้าไป ทัพไทยนี่มีเจาะยางหนักๆไล่แขนมาดูกันที่ว่าโอ้ นี่แหละครับโดนบวกศอกกรรมการยุติการชกเลยป่าแล้วครับทัพไทยเข้าเต็มๆปลายคางนะครับ แล้วก็ยุติการชกไปเลยนะครับเป็นทัพไทย ธนพลรีสอร์ทนะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปเพียงยกที่2เท่านั้นครับ